แชร์ข่าวเล่าเรื่องประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุไต้ฝุ่นโซเดล พายุระดับ 5 ฉบับที่ 5 ลงวันที่ 23 ตุลาคม 2563 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาวันนี้ 23 ตุลาคม 63 พายุไต้ฝุ่นโซเดล หรือพายุระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 115.5 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ 25-26 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนบางแห่งกับมีลมแรง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 23 ตุลาคม 2563 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 23 ตุลาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกา